ครับมาแล้วมาแล้วครับผมสวัสดีครับคุณนายแม่ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่สุภาพครัวลำเพลินนะครับ <coughs> มาเบิ่งคุณนายแม่เอ็กซ์ครับ วันนี้ทำอะไรครับคุณนายแม่ครับ
เมนูเช้าเหรอ
ครับผม
เมนูเช้าก็คือจะผัดไก่ ผัดถั่ว พริกแกง
ผัดถั่วพริกแกงใส่ไก่ ครับพี่น้องครับ อืม คุณนายแม่โอ้แม่โทรมา
ได้ ฮะ
ยายติ๋ว
ฮะ
ยายติ๋วโทรมา อ๋อ
ได้ผิว
เออ ครับ ครับ เออเอา เดี๋ยวโทรหาได้ตอนนี้ถ่ายคลิปให้คุณแม่สุภาพเป็นอยู่ เดี๋ยวโทรหาตอนนี้โทรถ่ายคลิปให้คุณแม่เป็นอยู่นะ ครับครับ โอเคโอเคเดี๋ยวโทรหา เอามาครับพี่น้องครับ
วันนี้ทำแต่เช้าเลย
คุณแม่จะไปไหนครับวันนี้คือกินข้าวแต่เช้าเลย
คุณแม่มี งานภารกิจจะไป งานขาวดำ
อืม โอ้ อยู่ไหนครับที่บ้านแพงเลยเปล่าครับ
ไม่ใช่ สารคาม
โอ้สารคามไม่น่าจะกินข้าวแต่เช้าเนาะ เพราะว่าคุณนายแม่จะไม่กินข้าวบ้านศพคุณน้องคุณนายแม่เพิ่นถือ บางครั้งมา คิดว่าจะไปกินงานศพคุณนะ
เพื่อนสาวกับว่าเห็น
หึ
เพื่อนสาวมาแล้วไปไหนไม่รู้
เอาเมื่อเช้าก็เห็นลงมาอยู่
นางก็ไปภารกิจของนางนั่นแหละ
อืม เอา เวลาว่างค่อยมาเจอกันเนาะต่างคนต่างมีภารกิจ
เอามาเบิ่งเมนูพี่น้องค่ะ
ครับ
ผัดง่ายๆทำง่ายๆหรอกโอ้แต่ผัดเยอะ
เอาไว้ตำก็ได้ครับเยอะถ้ามันนั่น
เอาไปตัก
ครับ
ผัดเยอะก็กินไม่หมดเนาะ
ครับ
ผัดแค่นี้
อืม
อันแรกก็เจียวกระเทียม
อืม
เจียวกระเทียมหอมๆ ไฟกลางๆไฟอ่อนๆอันธรรมดาคุณแม่ก็สิบ่ค่อย เฮ็ดดอกเมนูผัด
อืม
อันนี้ก็เฮ็ดไปซื่อๆทำไปอย่างนั้นแหละเพื่อได้เปลี่ยนอาหารรสชาติอาหาร
เปลี่ยนเมนูให้พี่น้องได้รับทราบรับชมเนาะปกติกินแต่เดิมๆพี่น้องก็จะโอ้ยกินแต่แนวเก่าคือว่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ
ใช่ใช่ใช่
กินเมนูข้าวเจ้านะครับพี่น้อง
เมนูข้าวสวย
หลังจากที่นี่ก่อนนี้ครับ กระเทียม เสร็จแล้วก็เอา ง่ายๆครับสไตล์ครัวลำเพลิน
เอาผัดพริกแกงใส่สะกอน
อืม เริ่มหอมแล้วครับ
ไม่ทำเยอะ ทำพอจักจาน
ไม่ค่อยเน้นน้ำมันนะคนไหนแม่
ไม่ค่อยเน้นน้ำมันเพราะว่าคุณนายแม่ไม่ชอบ
อืม
เยอะ ไม่ชอบน้ำมัน แต่ก็ใส่พอได้เจียวกระเทียมเฉยๆ คั่วพริกแกงสะก้อนพี่น้อง แต่ว่าดีเด้กระทะอันนี้มันบ่ใหม่หม้อไหม
เนาะ
ดีดี
สมราคาซื้ออยู่หรอวะ
แต่มันไม่มีตัวใหญ่เนาะ
ครับ
น่าจะใหญ่กว่านี้นิดนึงอ่ะ
อืม
อันนี้มีแต่ตัวแค่นี้น่ารักน่ารัก สำหรับที่ว่าเราทำอาหาร มันหัวกับใส่อันนี้ลงไปค่ะพี่น้องค่ะ
ใกล้แล้วครับใกล้ครับ
ไก่ค่ะพี่น้อง
ไก่บดครับ
ไก่บด
อืม โอ้ยหอมแล้วครับพี่น้องเริ่มแล้ว
กระทะสำหรับที่ว่าเราผัดเราอะไรเนี่ยมันไม่ไหม้อ่ะมันดีอย่างนี้แหละ
เนาะ
บ่ไหม้หม้อดีดี
ล้างก็ล้างง่ายทำความสะอาดง่ายเนาะ
ล้างอะทำความสะอาดง่ายสมมันเป็นราคาแพงอยู่ดอกพี่น้อง
ครับ
สมราคาแพงจริงๆ
อืม
เขาขายแพงมันก็ หมายถึงว่ามันใส่การใช้งานมันดี
ครับ
เดี๋ยวผัดอันนี้ให้สุกแล้วเราค่อยปรุงนะคะ ปรุงเครื่อง สูตรคุณนายแม่ค่ะ แต่ว่าผู้ใดสีเฮ็ดจังไหนก็แล้วแต่ค่ะสูตรไทยสูตรมันสูตรอีฉันต่างหาก
อันนี้สูตรครัวลำเพลินครับ
<laughs> สูตรครัวลำเพลิน แซ่บบ่แซ่บก็จังว่ากันใส่ลงไปผงนัวแป้งนัว
ครับ
บ่แซ่บให้มันหูไป
บ่แซ่บกับปรุงจนแซ่บพุ่นเนาะ
ฮะ
<laughs> บ่แซ่บกับปรุงจนแซ่บครับแต่ว่าเขาไปซื้อในร้านเขาเนี่ยบ่มีโอกาสซิมเนาะ
จะไม่มีพริกดิบเนาะ
ฮะพริกดิบบ่มีอยู่ได้ครับ
พริกดิบมีทุบใส่ทุบมาใส่
หมายถึง
ทุบมาใส่
ทุบมาใส่เลยบ่ครับ
เออ
ถือพริกขาวๆอะ เดี๋ยวนะ คือเห็นแป๊บๆอยู่เมื่อกี้เนี่ย พริกดิบพริกดิบ นี่เด้อ เดี๋ยวเราพี่น้องตั้งกล้องไว้ก่อนครับ ตั้งท่าไหนนะครับ เอา แล้วคุณแม่ถือถาเข้าเดี๋ยว
ได้เวอร์สเปอร์แรก
ฮัลโหล
จ้า
แม่เหรอคุณแม่สุภาพน้ำวงศาบ่ค่ะ
โดยตรงค่ะ
จ้างหมอลำเลยค่ะ
สิจ้างหลายปันใดมาเลยจ้า
แม่จะอยู่ใส
แม่ก็อยู่บ้านนี่ล่ะลูก
ว่าจะเข้าไปเล่นน้ำสะดอกว่าจะเข้าไปยืมเงินจะพัน
ตายแล้วคือสิมายืมเงินกันเนาะบัดนี้คันฮักกันอย่ายืมเงินกันเถอะ
ใจจะว่าสิไปต่อไปสุดไปสุดเก่าจบ
ฮะ
ว่าจะไปเบิ่งสุดไปสุดเก่าเก่าจบสุดมอไซค์แล้วนะ
บ่
เจ้า
จ้ามาเลยจ้าแม่กำลังทำกับข้าวอาหารอยู่จ้า
เวลามันโทรไปที่แล้วเวลาจะสิไป แต่ว่าก็สิไม่ไหวในสุดก็มีเงินเป็น
จ้า มื้อแลงพุ่นละ แล้วแล้วก็จังมาเพราะว่าแม่สิไปช่วงบ่ายโมงบ่ายเที่ยงนี่แม่จะไปธะรุแม่จะไปงานขาวดำพอดี
จ้า
โอเคค่ะ
แต่ไปคำๆหมดแล้วแม่เอา
จ้าจ้าจ้าให้แม่มาตะพุดทักเกินลูก
อืม
อีเวอร์มันอยากได้สุด
เจอแล้ว
เก่าๆข่อยพะนะ ตอนนี้ก็คือใส่น้ำปลาแล้วจ้า แล้วก็มี อะไรเนี่ย น้องต่อน้องต่อ ใส่ลองดูก่อนนะคะ อันนี้น้องเกลือจ้ะน้องเกลือ อันประสาทมันสีหลงมันสีหลงฝา
อืม
เปิดแล้วก็ปิดพร้อมเลย
ลงฟ้าในด้านเขาทันทีเลยเนาะ
ลงฝาแล้วก็งานเข่าเลยจ้ะ
ผมว่าเขียนตัวหนังสือไว้นะครับ <laughs> เอา จะแซ่บเป็นจะนัวนะครับพี่น้องครับคือแล้วปรุงรสแล้ว
อันนี้น้ำตาลโอ
ป้รุงรสเสร็จก็จะเอาถั่วใส่ใช่ไหมคุณแม่
ใช่ใช่
โอ
นี่ก็ใส่ไปเลยจ้ะ
้ เอา โอเคครับเดี๋ยวจะเจอกันคลิปหน้าเอาคุณแม่ครับสำหรับคลิปนี้ครับผม
เอาคือพระท่านแล้ว
นะเอาไว้คลิปต่อครับ
คือพระท่านแล้ว เอาคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี่เบื้องแล้วให้กดไลค์กดแชร์อย่าลืมเด้อพี่น้องช่องครัวลำเพลินให้คุณแม่ด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็จะใส่ไอ้นี้ด้วย
เออ น้ำมันหอย
นั่น น้ำมันหอยค่ะไม่ได้
อืม
ไม่ใส่แต่รสดีนั่นแหละจ้า
ครับ จบนะ
เอาคลิปหน้าจะเบิ่งกันใหม่เด้อพี่น้องคลิปกินค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ